สวัสดีครับ
ครับ
พวกเรากลุ่มมิตรภาพออนไลน์ก็วันนี้ก็มาร่วมนมัสการ กับพี่น้องผ่านวิดีโอ ในสายก็มีตอนนี้มีพี่อั๋น ที่อยู่กำลังอยู่ที่ร้าน กำลังจะ ปรับปรุงร้านแล้วก็ ทำกิจกรรมทำกิจการของเขา ขอพระเจ้าอวยพรให้แก่เขาแล้วก็มีแกบิดครับแล้วก็มีน้องปอเปี๊ยะที่ช่วยงานอยู่ณเวลานี้ โอเค ให้เรามาอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าพร้อมกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าณเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายที่รวมตัวกันเพื่อนมัสการพระองค์ณสถานนมัสการศักดิ์สิทธิ์ที่พระองค์ทรงจัดเตรียมให้แก่ข้าพระองค์นั้นข้าพระองค์ถ่อมใจลง พระองค์คือจิตวิญญาณและผู้ที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการด้วยจิตวิญญาณและความจริงและณเวลานี้ข้าพระองค์ถ่อมใจลงถวายเสียงร้องและเสียงดนตรีที่ข้าพระองค์ถวายด้วยสุดจิตสุดใจของข้าพระองค์ขอให้ข้าพระองค์ทั้งหลายนั้นเป็นที่ พอพระทัยของพระองค์ขอพระองค์ทรงสถิตอยู่กับเราขอพระองค์ทรงเจิมเราณเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน เราจะมาเริ่มเพลงนมัสการ ร่วมกัน เวลานี้ เราจะถ่อม ตัวลงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเราและพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ ด้วยใจ ชอกช้ำที่อ่อนโรยแรงอธิษฐานแสวงหาพระพักตร์ของพระองค์ โปรดทรงชำระให้ใจบริสุทธิ์ อภัยบาปผิดที่ได้ทำ และพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเราเสมอจะรักษา แผ่นดิน ของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิ
และพระองค์จะทรงฟังคำ
จ แล้วพระองค์จะทรงฟังคำอ้อนวอนของเรา และพระทัยพระองค์จะอยู่ด้วยกับเรา เสมอจะรักษา แผ่นดินของเรา ให้หายเพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ เพื่อพระนามพระองค์ดำรงเป็นนิจ อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า
ข้าปรารถนา
ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า
เพียงหนึ่งวันนี้
เพียงหนึ่งวันนี้ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใดๆ
ข้าจะรักและบูชา
ข้าจะรักและบูชา นมัสการ จะไม่ขอไปไกลห่างจากพระพั
ข้าจะรักและบูชา
กตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาท พระองค์
อยากจะพบพระองค์อีกครั้งหนึ่ง
อยากจะพบพระองค์ผู้ทรงดำรงในกาลเวลา อยากจะเห็นพระพักตร์ผู้เป็นที่รักของข้า ข้าปรารถนา ได้อยู่ใกล้ชิดได้พินิจ ในความงาม อยากจะนั่งลงใกล้ที่เบื้องพระบาทองค์พระเยซู อยู่ต่อหน้าพระพักตร์ผู้เป็นที่รัก
ของข้าเพียงหนึ่งวันนี้
เพียงหนึ่งวันนี้ ได้อยู่ใกล้ชิดก็ดีกว่า พันวันในที่ใด
ข้าจะรักและบูชา
ๆข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไม่ไกลห่างจากพระพั
ข้าจะรักและบูชา
กตร์ ข้าจะรักและบูชา นมัสการอยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระอง
ข้าจะรักและบูชาอีกครั้งหนึ่ง
ข้าจะรักและบูชา นมัสการจะไม่ขอไม่ไกลห่างจากพระพักตร์
ข้าจะรักและบูชา
ข้าจะรักและบูชา นมัสการ อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์
อยู่ตรงนี้อีกครั้งหนึ่ง
อยู่ตรงนี้ที่พระบาทพระองค์ ขอบคุณพระเจ้า ครับต่อไปก็ เราจะมี ข้อพระคำสั้นๆที่จะหนุนใจพี่น้อง เป็นข้อพระธรรมของกาลาเทียบทที่หกข้อที่เก้า พระคัมภีร์ได้กล่าวไว้ว่าอย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้วเราจะเก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร ข้อพระธรรมนี้ นำชีวิต ของพี่น้องของผมเป็นการส่วนตัวเพราะว่า ชีวิตอดีตที่ผ่านมาเราได้ดำเนินชีวิตในความบาป สนองตัวเองด้วยความอยาก ทำให้บางครั้งบางคราวเราก็ใช้ชีวิต ผิดพลาด ใช้ชีวิตแบบเห็นแก่ตัว แต่พอเราได้มารู้จักพระเจ้าเรารู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่ที่ไหน รางวัลของเราอยู่ที่ไหนพระองค์ทรงจะทรงประทานให้แก่เราในวันที่เรา ได้พบพระองค์ ทำให้ข้อพระธรรมข้อนี้ เปลี่ยน เปลี่ยนความคิดเรา การทำดี จากเมื่อก่อน เมื่อก่อนเราก็คิดว่า ทำดีนี่เป็นสิ่งที่น่าอายน่าเขินน่า แบบอายไม่กล้าที่จะทำ แต่พอเราได้มารู้จักพระเจ้า พระเจ้าสอนให้เรารู้ ถึงความบาปทั้งหลาย และณเวลานี้ พี่น้องหลายคนก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเอง ได้เห็นแล้วว่า สิ่งไหนคือความบาป พระองค์ทรงสอนเรา ว่าให้เรารู้จักที่จะหลีกจากความบาปนั้น และให้เรา ขยันที่จะทำดีให้เรามีความกล้าที่จะทำดี มีความกล้าที่จะเผชิญกับความจริงกล้าที่จะยอมรับกับทุกสิ่งที่เข้ามารู้จักที่จะ ขอบคุณพระองค์ในทุกๆสถานการณ์ไม่ว่าจะสถานการณ์เลวร้ายหรือสถานการณ์ที่น่ายินดี ให้เรารู้จักขอบคุณพระองค์ ยังมีข้อพระธรรมอีกหลายๆข้อนะครับที่ สามารถ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของแต่ละคนได้อยู่ที่ว่า เราได้อ่านแล้วก็ได้ ลึกไปถึงข้อพระธรรมนั้นไหม ก็อยากจะหนุนใจพี่น้องเราให้ แบ่งปันเวลา ว่างสัก นิดหน่อยในการเปิดพระคัมภีร์อ่านในแต่ละวัน เพราะพระคัมภีร์นี่เป็นเหมือนกับ ปุ๋ยจิตวิญญาณนะนะ เพราะจะทำให้ชีวิตเราได้เติบโตขึ้น ขอบคุณพระเจ้าที่ว่าพระองค์ทรงนำเราในวันนี้ เราจะอธิษฐานเผื่อพี่น้องทั้งหลาย ที่ ได้ร่วมนมัสการวันนี้ ให้เราก้มศีรษะและหลับตา ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าณเวลานี้ข้าพระองค์ทั้งหลายขอร้องทูลพระองค์ต่อหน้าพระพักตร์ของพระองค์ข้าพระองค์ทั้งหลายมีเรื่องหนักใจและเรื่องที่จะต้องขอบพระคุณพระองค์ในทุกวันเวลาที่ข้าพระองค์ใช้ชีวิตในแต่ละวันขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับอาหารประจำวันขอขอบพระคุณสำหรับผู้คนรอบข้างที่เข้ามาพระบิดาเจ้าข้าและณเวลานี้ข้าพระองค์ขออธิษฐาน เผื่อเพื่อนพี่น้องทั้งหลายที่ร่วมกันนมัสการขอพระองค์ทรงเจิมให้กับพี่อั๋นในธุรกิจกิจการของเขาที่กำลังทำอยู่ณเวลานี้ขอพระองค์ทรงมีส่วนร่วมให้เขาในการทำกิจการนี้ให้สำเร็จลุล่วงให้เขาอย่าได้ ประสบกับสิ่งใดๆ อย่าให้เขาต้องเผชิญกับมารซาตานให้เขาได้มีสติปัญญาให้เขามีเรี่ยวแรงกำลังที่จะต่อสู้ในวันข้างหน้าขอพระองค์ทรง <coughs> อวยพรให้กับพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพี่โอ ปืนหรือบอลให้เขาได้ใช้ชีวิตอย่างถูกต้องตามน้ำพระทัยของพระองค์ให้เขาได้รู้จักที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์พระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงปกป้องเขาจาก <coughs> สถานการณ์ยากลำบากจาก สิ่งเลวร้ายจากแผนการล่อลวงของมารซาตานพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงอวยพรเขายกชูเขาให้ชีวิตเขามีแต่สูงขึ้นพระบิดาเจ้าข้าขอพระองค์ทรงปกป้องและดูแลพี่น้องทั้งหลายณเวลานี้ข้าพระองค์อธิษฐานร่วมกันในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
เอเมน
อาเมน ขอบคุณพระเจ้าที่วันนี้เราได้ ได้มาร่วมนมัสการด้วยกันนะไม่มีอาจารย์สุรพลก็เราจะ ใช้เวลาร่วมกัน ไม่มีใครสมบูรณ์แบบหรอกแต่ว่าสิ่งที่เราทำนี้ เราทำด้วย จิตวิญญาณและความจริงพระเจ้าทรงรู้
อาเมน
และขอให้สิ่งที่เราทำในวันนี้ได้เป็น พระพรให้แก่อีกหลายๆคนนะ
อาเมน
ขอบคุณพระเจ้า ดังนั้น ไว้พบกัน อาทิตย์หน้า
อาทิตย์หน้าครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ